สั้น fc เรื่อง ใครเป็นผีกระสือ อี พี สอง ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ โอ้โหยตื่นมาตั้งแต่เช้า หิวก็หิว วันนั้นฉันทำแผนสำเร็จละ ได้กินไก่ตัวนั้น ปีใหม่อร่อยเหลือเกินนางไก่ตัวที่ฉันกินไป ชื่อว่าปีใหม่ ฉันหิวอ่ะเนอะด้วยความที่ฉันหิว ฮะ เมื่อไหร่พวกมันจะตื่น มันคงต้องสงสัยบ้างแหละ โอ้ย เดี๋ยวพ่อออกไปซื้อของก่อนนะ โอเคค่ะ เออ อยู่ที่นี่กัน อยู่กับแม่นะ ค่ะ แม่ล้างหน้าอยู่ อืม เดี๋ยวพ่อออกมาซื้อขนมให้นะ ค่ะ โอ้แถวนี้บ้านข้างแถวเนี้ยมันมีผีกระสือ โอ้ยไม่น่าไปเลย เอ๊ะ เสียงใครนินทาฉันเนี่ย ไม่น่าจะมีคนนินทานะ อืม ไปเถอะ โอ้ย แถวนี้มีกระสือ ฉันต้องกลัวแน่ๆ ตื่นแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยง่วง กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โห เหนื่อยเหลือเกิน ว่าแต่น้องตื่นตั้งแต่ตอนไหน ตื่นนานแล้วตื่นเร็วกว่าพี่อีก ไอ้ตื่นสาย ฉันคือพี่เธอนะ อย่าเรียกฉันแบบนี้ ไอ้ตาบน ตาบน ตาบนนะ ไปเถอะ พี่วันนี้หนูสงสัยเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไร ไก่หายไปตัวหนึ่ง มันอาจจะไปวิ่งเล่นก็ได้ โอ้ย หรอ มันตอนนี้มันนานมากแล้วนะ มันยังไม่กลับมาอีก มันเข้าผิดบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน โอเค โอเค มันเถอะพี่ โอเค โอเค ไปวิ่งเล่นกันเถอะ โอเค วิ่งรอบบ้านนะ เย้ พี่ไม่ใส่รองเท้าเหรอ น้องก็ไม่ใส่ หนูใส่ครอบไว้อยู่ เฮ้ย เอ๊ะ ทำไมต้นไม้หักเนี่ยหลังบ้าน ไปถามคุณยายกันไหม โอเค โอเค ปะ หนูก็ตกใจเหมือนกันนะ ว่าทำไมต้นไม้หัก โอ้โห ไปดูก่อน มันอาจจะมีลมก็ได้นะ ไปถามคุณยายดีกว่า โอเคไหม เมื่อวานก็ฝนก็ไม่ตกแรงมากนะ อืม ไปถามคุณยายดีกว่า คุณยายคะ ว่าไงจ๊ะหลาน ว่าแต่ อันนั้น เอออะไรอะ ต้นไม้นั้นมันหักยังไงอะคะ อ๋อมันอาจจะมีแบบ ลมพัดแรงๆมาทำให้ ต้นไม้หักได้นะจ๊ะลูก อ๋อค่ะค่ะค่ะ วันนี้กินอะไร กินอะไรก็ได้ค่ะไปเถอะ หนูกินไก่เตี๋ยวมันมีหรอเฮ้ย ไปไปเล่นไปบอกแม่กันแม่ต้นไม้หักรู้แล้วจ้า ว่าแต่หนูจะไปไหนหรอจ๊ะ หนูเห็นแบบ เสื้อสีเหลืองของหนูที่หนูจะไปใส่ในวันจันทร์ กลิ่นแปลกๆ เสื้อของหนูสีแดงก็กลิ่นแปลกๆเหมือนกัน ว้ายมันกลิ่นอะไรวะแป๊บนึงค่ะดม ตดเปล่าหนูไม่ได้ตดเฮ้ย โหแน่นะมันกลิ่นคลี่เลยเนี่ย แต่ อันนี้เยอะเลยสีน้ำเงินเนี่ยโหกลิ่นแรงสุดเลยสีน้ำเงินเสื้อพ่อนี่หว่า เสื้อแม่เสื้อน้องเสื้อฉันเสื้อฉัน เสื้อฉันเยอะมากค่ะแต่เหม็นไปทุกอย่างเลย เสื้อเลยทุกตัวเลย ว่าแต่มี โอ่งโอ่งมันมีสีน้ำตาลน้ำตาลด้วยอ่ะ คืออะไร กลิ่นเหม็นด้วยอ่ะ ก่อกองไฟเล่นกันไหม ไม่อะพี่ เฮ้ยจะหนีไปไหน งงอะไรอ่ะ บ้านเราไม่เคยมาเลยเหรอ งงกับต้นไม้ดิโอ้โหหมุนรอบตัวเอง ลำอะไรโอ้โหกว่าจะวิ่งมานานมาก แล้วนี่จะไปอยู่กับที่ไหมโอ้โหหมุนอีกแล้วเล่นกับไก่ไหมน้อง หนูกลัวไก่มันหายไปเธอก็เป็นไก่สิ <laughs> ตลก อย่า อย่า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  อย่าอะไรอุ้ย เธอเป็นข้าว เดี๋ยวฉันจะให้เธอจับใส่ชุดสีขาวเธอจะเป็นข้าว ฮ่าฮ่า มาแล้ว แต่ฉันจะแขว่งให้ฉันขึ้นด้วยฉันขึ้นด้วยว่าแต่ถ้าสองคนจะแขว่งเธอแบบมันจะไปได้ไง เดี๋ยวพี่จะลองแอบยาย ไต่เข้าไปตรงนี้ถ้ามันหัก ถ้ามันหักกับพี่ พี่ตัวเบาจะตายมันไม่หักหรอก ระวังนะพี่เดี๋ยวมันตก ไม่ตกหรอกฉันคือราชาโจรสลัด หิวน้ำอ่ะ ไปกินน้ำตรงที่ไปตรงกินน้ำแม่ตรงแม่สิ โอ้โห ติดอีกแล้ว บอกมาทางนี้ ไอ้โง่มานี่เฮ้ย อะไรเนี่ย ไปหาแม่ แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่กินน้ำด้วย โอเคโอเคมาเลยกินเลย อยากเล่นอะ ลงไปสิ ระวังน้องด้วย โอ้ สนุก อย่าปล่อยน้องนะ ค่ะ เออเออเล่นไปอย่างนั้นแหละ ดื่มด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคอแห้ง ค่ะ เอาไหม ไม่ อืมอืม อยากกินน้ำแร่ไม่ใช่น้ำตดพี่ นี่นี่นี่โดนโดน น้ำแร่ธรรมชาติเลยนะ แล้วพี่จะลงไปทำไม มันก็โดนกินตดพี่สิ มันก็จะไม่อร่อย ไม่กินหรอกหวายสำหน้า ถึงบ้านสักที เหนื่อยจังเลย เฮ้ย เหนื่อย เอ้า สามแม่ลูก โอ้โห มาเล่นอะไรกันตรงนี้ ไปเข้าบ้านจะมืดแล้วเนี่ย
บุ๊บบุ๊บบุ๊ บุ๊บบุ๊บบุ๊
เมื่อวานได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ไม่กล้าตื่นเลย ตื่นเถอะ หนูก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ แม่ก็ได้ยินเหมือนกัน แม่ได้ยินไหม ได้ยินสิ อุ้ย ได้ยินกันทั้งบ้านเลย เออใช่ใช่ใช่ไปแบบ คุณยายได้ยินหรือเปล่าไปถามคุณยายกัน อาจจะเป็นหมาข้างบ้านที่หอนก็ได้ หมาหอนเหรอ อาจจะใช่นะ อ๋ออ๋อโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจุ๊บมาก ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ